สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ เราก็มาทำคลิปเกี่ยวกับลิฟต์กันอีกแล้วนะ เนื่องจากว่า มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยเขาถามกันมานะครับว่า ลิฟต์แบบเก่าเนี่ยยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูกันเนาะ ก็คือถ้าเป็นคลิปเก่าๆนะครับที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับลิฟต์ไว้ก่อนที่จะเป็นแพท 0.54 เนี่ย มันก็มีอยู่หลายคลิปอยู่นะ 2-3 คลิปเลยนะครับ เกี่ยวกับลิฟต์เนาะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า แพท 0.54 เนี่ยเราสามารถทำลิฟต์แบบเดิมได้หรือเปล่านะ สิ่งที่จะต้องใช้นะครับนั่นก็คือหินนะครับ หินที่ไม่แตกอ่ะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้นะครับ ไม้อะไรก็ได้นะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับลิฟต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกนี้เลยนะครับ เครื่องมาร์กบวก เครื่องมาร์กลบนะครับ อันนี้บวก อันนี้ลบนะ <laughs> โอเค อันนี้คือบล็อกสไลด์นะครับ แล้วก็สวิตช์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรเอ่ย ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสายไฟนะครับ อีกอย่างหนึ่งเหมือนผมจะลืมอะอะไรวะ ปุ่มกดทับใช่ นี่นะครับ นี่ปุ่มกดทับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ การทำลิฟต์แบบง่ายๆสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าแพทนี้มันยังจะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ โอเค ก่อนอื่นก็เคลียร์หญ้าออกก่อนนะครับ เผื่อใครที่แบบอยากจะทำบ้านไง ทำบ้านไปบนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อยากจะ ทำลิฟต์ขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นลิฟต์แบบชั้นเดียวนะ ขึ้นลงเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ลิฟต์เลือกชั้นนะครับ ลิฟต์เลือกชั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ โอเค มา ก่อนอื่นนะครับ เราก็วางเสาปูนลงไปก่อน สูงตามจำนวนชั้นที่เราอยากจะทำบ้านขึ้นไปเลยนะครับ อยากจะทำสัก 1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะครับ แล้วก็ตรงบล็อกแรกนี้นะครับ เราก็ขุดออกก่อน แบบนี้ เราก็วางบล็อกหินด้านหลังตรงนี้ก่อน แล้วก็นำบล็อกสไลด์ลงมาวางอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะได้มาในรูปแบบนี้เนาะ เราก็เดินสายไฟขึ้นไปเลย ขุดดินก่อนดีกว่า เราก็ขุดดินลงไปนะครับ 7 ชั้นนะครับ คือให้เลยไปก่อน 1 บล็อกนะครับ ก็คือนับลงไปเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วเราก็วางเครื่องมาร์กบวกด้านล่างนะครับ แบบนี้ เราก็ทำขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นดินเนาะ ผมแนะนำว่าให้เป็นหินให้หมดนะครับ หินแบบนี้ จะดีมากนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาติดขัดเนาะ เราวางเครื่องมาร์กบวกลงไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็วางไม้ลงไปนะครับ พอถึงตรงรูปบวกตรงบล็อกสไลด์นี้นะครับให้เราวางเครื่องมาร์กลบก่อน แบบนี้นะครับ มันก็จะได้มารูปแบบนี้เนาะ เราก็ทดสอบก่อนก็ได้นะครับ มันก็ขึ้นลงแบบปกตินะครับมันอาจจะสูงกว่าชั้นที่เราวางหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเสริมแต่งเอาก็ได้เนาะไม่เป็นไรนะครับ เราก็ปิดเครื่องก่อน โอเคต่อไปนะครับเราก็วางไม้รอบๆบล็อกสไลด์นี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ทุบออกก่อนเนาะ แล้วเราก็วางสวิตช์ไปตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดู โอเคใช้ได้นะครับ มันก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยเนาะ ถ้าเราอยากจะให้มันต่ำกว่านี้เราก็ทุบบล็อกพวกนี้ออกนะครับ บล็อกพวกนี้ทุบออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ลงไปอีก ถ้าเราอยากจะเอาสูงประมาณนี้นะครับเราก็วางเครื่องมาร์กลบลงไป แบบนี้นะครับ ก็จะสูงประมาณนี้เนาะ โอเคเมื่อกี้ผมลืมเดินสายไฟนะครับที่จริงมันต้องเดินสายไฟขึ้นมาก่อนเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองทดสอบเฉยๆนะ เราก็เดินสายไฟขึ้นมานะครับแบบนี้ ตรงนี้อย่าเพิ่งนะครับ ให้มันสูงกว่าตัวฐานลิฟต์นิดนึงนะครับ เราก็วางสวิตช์ลงไปนะครับแบบนี้ โอเค เราวางไม้ใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทดสอบ ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ทดสอบสวิตช์ลงอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นสวิตช์ขึ้นนะครับมันใช้ลงไม่ได้เนาะเพราะว่า มันไม่ได้ติดกับบล็อกสไลด์แล้วนะครับเรามาใช้สวิตช์ตัวนี้แทนนะครับ มันก็จะลง โอเคนะครับ เท่านี้ลิฟต์เราก็เสร็จแล้วนะครับส่วนปุ่มสีเหลืองเอามาทำไมนะครับก็เอามาไว้เรียกลิฟต์นะครับเวลา ถ้าเราอยู่ด้านล่างเนี่ย เวลาลิฟต์ตัวนี้มันขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วเราไม่ได้ขึ้นไปด้วยเนี่ยเราอาจจะขึ้นไปไม่ได้นะครับเราใช้ตัวนี้ นี่ มันก็จะเป็นการเรียกลิฟต์ลงมานะครับ ที่เหลือก็เป็นการตกแต่งละ เท่านี้เองนะครับสำหรับลิฟต์ เวอร์ชันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็แต่งให้มันเหมือนลิฟต์หน่อยนะ แบบนี้เลย โอเค ตรงนี้จะเว้นไว้ก็ได้นะครับเว้นไว้เอาไว้กดสวิตช์นะครับเอาไว้กดปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้เนาะ เว้นไว้นิดนึงนะครับ โอเค เสร็จละ เราก็แต่งให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่บันไดใส่อะไรเข้าไปให้เรียบร้อยเนาะ แบบนี้นะครับ ก็ขึ้นลงได้แล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าเราอยากจะให้ลิฟต์ลงนะครับ เราก็กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่กด2ทีนะครับ มันก็จะเป็นการหยุดการทำงานของบล็อกสไลด์นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือรอบๆนี้อย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกไปคลิปแรกๆเลยเนาะ ก็คือ เราก็ ทำยื่นออกมาเพื่อทำบ้าน ทำที่เก็บของ ทำฟาร์มลอยฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้บ้าน ตรงนี้ฟาร์ม ตรงนี้กล่องเก็บของอะไรก็ว่ากันไปเนาะ สมมติว่าลิฟต์อยู่ด้านล่างเนี่ย เราก็มากดสวิตช์ตัวนี้ มันก็จะขึ้นมานะครับ กดทีเดียวเนาะ ถ้าเราอยากจะลงนะครับ เรากดตัวนี้ มันก็ลง นะครับ ปกติเลยนะครับ ถ้าเราเผลอไปกดสวิตช์ตัวนี้แล้วมันขึ้นไปนะครับ แล้วเราขึ้นไม่ได้นะครับ เรามากดปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้ รอสักครู่หนึ่งมันก็จะลงมานะครับ แบบนี้ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เจอนะครับ มีน้องๆบางกลุ่มเขาก็ถามมานะครับ ก็คือบั๊กลิฟต์นะครับ บั๊กเราเสียเลือดเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองให้ดูกันนะครับ คือไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นบั๊กสวิตช์ตัวนี้เนาะ เราลงไปปุ๊บ เลือดเราก็จะหายไป 11 นะครับ เห็นไหม วิธีแก้ง่ายๆนะครับสำหรับผมก็คือ ให้หาไม้มาเสริมนะครับ ตรงนี้ ท่อนไม้แผ่นไม้อะไรก็ได้นะครับ เนี่ยมาวางไว้กับลิฟต์ตรงนี้นะครับ วางไว้2จุดแบบนี้นะครับ ห้ามวางแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเราใช้สวิตช์เนี่ย สวิตช์ตัวนี้มันจะหลุดออกนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ ให้วางแค่2จุดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเราก็ไม่เสียเลือดละนะครับ เราก็อาจจะแต่งนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันดูน่าเกลียดจนเกินไปเนาะ <laughs> เนี่ยแต่งให้มันดูสวยๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เหยียบ2จุดนี้นะครับ อย่าไปเหยียบด้านล่างนะ เพราะว่าด้านล่างมันเป็นบั๊กสวิตช์ตัวนี้อยู่นะครับ แต่งหน่อยแต่งหน่อยนะ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เราก็มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป โอเค เท่านี้เองนะครับ ถ้ามันเลยหน่อยเราก็แต่งเอานะครับ ทำบ้านสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะ ชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้ เราก็ทำไป โอเคนะครับ คลิปนี้สรุปแล้วก็ยังทำได้อยู่นะสำหรับลิฟต์แบบเดิมนะครับ ก็ ผมก็เสริมเข้าไปในส่วนของที่เป็นท่อนไม้ตัวนี้นะครับ เสริมขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเหยียบแผ่นด้านล่างตรงนี้มันจะบั๊กนะครับ ให้เหยียบแผ่นด้านบนตรงนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 